ปาโถ
จะครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้ยมัวแต่ไปดูเขาตรวจหลุมระเบิดอยู่
เจ้าหน้าที่เราอยู่ข้างในครับ
ยิ้มยิ้มใส่กล้องไหมยิ้มใส่กล้อง
มาบริกินจักเกียต้องราคาดีกว่ามู แต่ว่ารถแห่มาตั้ง
มันหยุดหยุดแต่ผู้ช่วย
พี่ชาติ พี่ชาติตีราคายัง
ตรงนั้นจีบตลอดลูกเราลูกน้อง จีบตลอด
อืม
เพิ่งไปแกะมาได้
เพิ่งไปแกะมา
<laughs> ใช่ตั้งแต่ระเบิดลงอ่ะตั้งแต่วันที่แปด
ก่อนเขาจะยิงกัน
ก่อนเขาจะยิงกันเพิ่งเพิ่งแกะมาได้ป่ะ
ครับเพิ่งจะได้ทำเนี่ย
เพิ่งได้ทำ
ครับ
เอาเลยเลย
กินหอดที่หาเครื่องแบบแจ๊กแจ๊กพอยังคือมันยิ่ง ใจแข็ง ต่อ
จะคุยกับมัน บ่เหลือ บ่เหลือ
เอาให้มันเร็วด้วย
เพิ่งแกะบ่
ตั้งแต่สงครามแต่ก็ไปกี่ทับอยู่สามมีด ที่สงคราม
เอาตกลงแก้ได้ไหมนี่
ของยายได้ไหมนี่
ไม่ได้ครับ
แล้วก็ให้รถที่ไหน
อ่ะแล้ว
ส่วนใหญ่มีจะให้ขายโก้
เก็บได้ปะ รถจะบาทยี่สิบอุ้ย
จะได้ตามถูกว่ะ
ราคายางก็ลงแล้ว
ก็ สรชาเนาะ
ก็
นาง
ก็
ช่วงเรานี่มาไหนเด้อ
ราคา
อ๋อวันนี้สหกรณ์กองทุนสวนยางนิคมบ้านกรวดเราก็ เปิดซื้อยางวันแรกนะครับ ก็จะมียางสมาชิกนะครับ ซึ่ง บางคนก็กรีด บางส่วนแล้วก็อพยพไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แคะยางแล้วก็มากรีด และวันนี้ก็เปิดซื้อวันแรก และวันสุดท้ายมันจะหยุดช่วงปีใหม่ด้วย
อืมเปิดที่วันไหนครับ
ก็พรุ่งนี้ก็หยุดวันที่ สามสิบเอ็ด กับวันที่หนึ่งไปเปิดอีกทีวันที่สอง ตอนนี้สมาชิกตามที่เห็นก็ทยอยแกะยางออกมาขายกัน วันนี้ก็ประมาณ สามสิบ ตันนะครับสหกรณ์เราก็ซื้อทั้ง ยางก้อนทั้งแปรรูปเป็นยางเคฟ และอีกส่วนหนึ่งก็ซื้อน้ำยางสดทำเป็นยางแผ่นลมควัน ราคายางตอนนี้โดยทั่วไปนะครับ มันก็ในห่วงของโรงงานจะปิดนะครับ ราคามันจะเลทลงมานิดนึงนะครับ หลังจากประมาณ มกรากลางเดือนปลายเดือน ราคามันก็จะขยับขึ้นนิดนึงนะ demand supply เนาะ เอ่อช่วงยางจะปิดกรีดยางน้อยมันก็จะขึ้นตามปกตินะครับสหกรณ์ยางเคฟเราก็ซื้อที่ สามสิบ บาทนะครับ ยางก้อนก็ ยี่สิบห้า บาท นะครับ น้ำยางก็ ห้าสิบ บาท
อ่าถ้าเทียบจากก่อนหน้านี้และก่อนที่ยิงกันก่อนหน้านี้ ราคาต่างกันประมาณกี่บาทขึ้นลง หรือลงลงทุกหรือลงทุกชนิด
ก็ ก็แตะกอนก็ ขึ้นนะครับ น้ำยางแตะกอนก็ซื้อ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม แล้วก็เลทลงมา เพราะว่า มันเป็นปลายปี ปลายปีน้ำยางออกเยอะก่อนฤดูจะยิงกันน้ำยางเยอะ
ตั้งแต่ก่อนยิงกันนะครับ เพิ่งจะได้แกะ
เพิ่งได้แกะ
ครับ เพิ่งจะได้ทำเนี่ย
อ๋อโอ้นานแล้วเดี๋ยว
ครับนานครับ
จะเดือน
ครับ เกือบครึ่งครึ่งเดือนกว่านะ
อ๋อ
เกือบเดือนนะ
ก็ เลยวันนี้รีบมาขายบ่
ครับรีบมากลัวมันยิงกันอีก
ราคาราคาเป็นไงมั่ง
ราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แต่ก็จำเป็นต้องขาย
ครับ มันก็ต้องทำอะ
อืม
ไม่ทำก็ไม่ได้
ไม่ ไม่มีตังค์เนาะ
ครับทำยางอยู่ประมาณยี่สิบแปดไร่
ยี่สิบแปดไร่เฉลี่ยปกติถ้าปกติถ้าเหตุการณ์ปกติพี่จะขายได้เฉลี่ยวันหรือต่อมีดครั้งเท่าไหร่
ก็ถ้าสี่มีดผมก็จะได้ เก้าร้อยกว่าโลครับ
เก้าร้อยกิโลเฉลี่ยเป็นเงิน
ครับ เป็นเงินก็เกือบสองหมื่นนะ
เกือบสองหมื่นต่อรอบ
ครับ ต่อรอบ
มีดหนึ่งกี่รอบกี่วัน
ยาง มีดมันจะกรีด สองเว้นหนึ่งครับ
สองเป็นหนึ่ง
ครับ ถ้าสี่มีดก็คือ ยางต้องประมาณห้าวัน
อ๋ออย่างห้าวันคือแกะขายได้
ครับ มันจะเว้นวันหนึ่ง
กินไว้นานยัง
กรีดไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนู่นนะครับ
อ๋อทำไมไม่ได้แกะอ๋อ
เขา หนีลูกปืน <laughs> อพยพ
อ๋อเพิ่งได้แกะ
ครับ
แล้วเป็นไงจะเอามาทำอะไรมาขายเคฟ
ว่าจะเอามาขายเชฟแต่มัน แต่มันเชฟไม่แตกมันแข็งครับ
เคฟไม่แตก ก็เลยยางขายเป็นยางก้อน
ครับผม
ราคาดีไหม
ราคาเขาให้ยี่สิบบาท
ถูกกว่าเก่าอ่ะ
ถูกกว่าเก่าครับผม
อ๋อ อ๋อโรงงานมันปิดด้วยเหรอมั้ง
โรงงานเขาจะปิดวันนี้แหละวันสุดท้าย
อืม